Hot Air Oven เป็นเครื่องมือใช้สำหรับอบตัวอย่าง เครื่องแก้ว และฆ่าเชื้ออุปกรณ์ ส่วนประกอบของเครื่อง หนึ่ง ชุดควบคุมแสดงผล สอง มือจับประตู สาม ห้องสำหรับใส่ตัวอย่าง ชุดควบคุมและแสดงผลประกอบด้วย Time Display Operating Mode Indication Temperature Display Monitor Temperature Indication Set Key Push Turn Control Air Slider ขั้นตอนการทำงาน การเปิดและปิดประตู Hot Air Oven เปิดประตูโดยดึงที่จับประตู ปิดประตูโดยดันที่จับประตูเข้าไป การเปิดเครื่องทำได้โดยการกดปุ่ม Push Turn Control โหมดการทำงานประกอบด้วย Normal Operation Weekly Program Ramp Time Program Operation การเลือกโหมดการทำงานโดยกดปุ่มเซตค้างไว้ประมาณ สาม วินาที รอจนมีไฟกระพริบที่ Operating Mode หมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อเลือกโหมดที่ต้องการ แล้วปล่อยปุ่มเซต โหมด Normal Operation ในโหมดการทำงานนี้ เตาอบจะทำงานแบบต่อเนื่อง มีการปรับตั้งค่าคือ อุณหภูมิ และ Monitor Temperature การปรับตั้งอุณหภูมิโดยกดปุ่มเซตค้างไว้ และหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อเลือกอุณหภูมิที่ต้องการ แล้วปล่อยปุ่มเซต การตั้งค่า Monitor Temperature โดยหมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบที่ตำแหน่ง Monitor Temperature แล้วกดปุ่มเซตค้างไว้ และหมุนปุ่ม Push Turn Control เลือกอุณหภูมิที่ต้องการแล้วปล่อยปุ่มเซต โดยปกติจะตั้งสูงกว่าอุณหภูมิที่ตั้งไว้ สิบ องศาเซลเซียส โหมด Weekly Programmer โหมดนี้จะเป็นการตั้งเวลาเปิดปิดอัตโนมัติ การเลือกโหมดการทำงานโดยกดปุ่ม Set ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที รอจนมีไฟกระพริบที่ Operating Mode หมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อเลือกโหมด Weekly Programmer แล้วจึงปล่อยปุ่ม Set หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง วันที่ตรงการเปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่ม Set ค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อตั้งเวลาเปิด แล้วจึงปล่อยปุ่ม Set หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง วันที่ตรงการปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่ม Set ค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อตั้งเวลาปิด แล้วปล่อยปุ่ม Set หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง อุณหภูมิ จากนั้นกดปุ่ม Set ค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อตั้งอุณหภูมิ แล้วจึงปล่อยปุ่ม Set หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง Monitor Temperature จากนั้นกดปุ่ม Set ค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อตั้งค่า Monitor Temperature แล้วจึงปล่อยปุ่ม Set โหมด Lamp Timer เป็นการตั้งค่าแบบละเอียดในแต่ละขั้นตอนการทำงาน สัญลักษณ์ในโหมด Lamp Timer ประกอบด้วย หนึ่ง Edit สอง Delay Program Start สาม Heating Time สี่ Set Point Dependent Waiting Time ห้า Hold Time หก Cooling Time เจ็ด Repeat Function แปด Stop เก้า Start การเลือกโหมดการทำงาน โดยการกดปุ่ม Set ค้างไว้ประมาณ สาม วินาที รอจนมีไฟกระพริบที่ Operating Mode หมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อเลือกโหมด Lamp Timer แล้วปล่อยปุ่ม Set หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง ที หนึ่ง กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เลือกวันทำงาน แล้วปล่อยปุ่มเซต หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่งเวลา แล้วกดปุ่มเซตค้างไว้ หมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งเวลาเพื่อเปิด แล้วปล่อยปุ่มเซต หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง ที สอง กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งค่าเวลาในการให้ความร้อนช้า หรือเร็ว หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง ที สอง ที สาม กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เพื่อตั้งค่าอุณหภูมิ หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง Set Point Dependent Waiting Time กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เลือก On หรือ Off หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง ที สาม กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งค่าเวลาในการให้ความร้อน หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง ที สี่ กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งค่าเวลาในการลดอุณหภูมิ หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงเครื่องหมายลูป กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งค่ารอบการทำงาน หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่ง Monitor Temperature กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control ตั้งค่า Monitor Temperature หมุนปุ่ม Push Turn Control ให้ไฟกระพริบตรงตำแหน่งสัญลักษณ์ Stop กดปุ่มเซตค้างไว้ แล้วหมุนปุ่ม Push Turn Control เลือกสัญลักษณ์ Start เพื่อเริ่มการทำงาน ข้อควรระวัง ข้อควรระวัง ตัวอย่างที่มีความชื้นสูง ควรปรับท่อระบายอากาศให้เหมาะสม สอง ระวังพื้นผิวของ Hot Air Oven ร้อน สาม เลือกอุณหภูมิให้เหมาะสมกับตัวอย่าง สี่ การฆ่าเชื้ออุปกรณ์ต่างๆ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส สาม ชั่วโมง ห้า ตรวจเช็คสายไฟก่อนการใช้งาน การบำรุงรักษา การบำรุงรักษา หนึ่ง บันทึกการใช้งานทุกครั้งที่มีการใช้งานเครื่อง Hot Air Oven สอง ทำความสะอาดเครื่องทุกครั้งหลังการใช้งาน